ษณานะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Unit Battleground นะครับ มันจะเป็นการสร้างกองทัพทหารขึ้นมาหรือเปล่า อ่ะ เราก็มา test กันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกสู่ Roblox นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Unit Battleground ข้ามเลยข้ามบทช่วยสอน เออแบบสด อุ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมี เดี๋ยวนะ อันตรายแล้ว มีเสียงเพลง <laughs> โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมเป็นคนแรกๆในตอนนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง เอ่อ เข้ามาในแบบ Unit Battleground แป๊บหนึ่งนะ เพลงหายไปไหนว่าเพลง โอ้ มา ก็ เหมือนว่าเราจะมีตัวละครอยู่สองตัวนะ noob noob นะ มี noob สองตัว เปิดกล่อง เอาเปิดได้ด้วย ด้วย noob ก็กลายเป็น noob สามตัว เอามาผสมกันได้ไหม ติดตั้ง โอ้โห noob สามตัวเป็นแค่ noob สามตัว เอาจัด เอ่อ อ๋ออันนี้ก็คือต้องเข้าห้อง เฮ้ย อันนี้หมดยากมากนี่หว่า สถานที่ใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องเข้าแบบว่า เข้าแบบพวกนุ๊บๆมันเข้ากันเนี่ย เนี่ย อันนี้หรือเปล่า คำขอแลกเปลี่ยน เฮ้ย อย่ามาแลกเปลี่ยนกู เฮ้ย ไม่อยากได้ตัวเทพๆ อยากแบบว่าเริ่มต้นใหม่ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นแบบว่าทางด้าน เฮ้ย ง่ายแล้วกัน อ่ะ เริ่มแรกครั้งแรกยังไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะ โอเค มาถึงเราก็ นี่มีตัว มีตัวนูบ สามตัว อืม วาง ใส่เลยครับ พร้อมแล้ว เออ <laughs> ลุมตี ลุมตี สามหมัด นูบสามหมัด สนามรบที่หนึ่ง สนามรบที่สอง อ๋อ มัน มันจะไปเรื่อยๆ มันจะผ่านไปเรื่อยๆอย่างงี้เหรอ ชิบหายแล้ว ไปได้กี่ด่านวะเนี่ย น่าจะ น่าจะมาได้แค่ด่านสอง คิดว่านะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย อุ้ยอันนี้ฮิวได้ด้วย อุ้ย อย่างงี้ไม่มีทางชนะได้ทางนั้นนะใช่ปะ โอ้จบแล้ว แค่ด่านแรก แค่ด่านสองก็ผ่านไม่ได้แล้ว เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันฮิวได้ มันต้องได้ตัวที่ดีกว่านี้ คิดว่านะ ไม่ไหวว่ะ ออกเลย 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 พอพอ พอเลย มันจะไปขี้ไก่อย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ ป่าเอ้ย ซุ่มซุ่มซุ่ม อันนี้อะไรวะเนี่ย สุ่มสิ อุ้ยสุ่มใช้ร้อยหนึ่งอ่ะ โอ้ใช้ตังค์ร้อยหนึ่งในการสุ่มโอ้โห ชิบหาย จบเลยแบบนี้รู้เรื่อง โอ้โหแม่ง เอาจริงเหรอวะ หนัก หนักมากบอกเลย แบบนี้เล่นโคตรยาก คือต้องโอ้โห ชิบหายแล้ว ชัดเจนครับ คงเล่นได้แต่แบบง่ายครับแบบปานกลางอย่าหวัง เออแบบปานกลางอย่าหวังเลยบอกเลย ยำพร้อมอัตโนมัติ เหมือนว่าเราจะ ผ่านได้แค่ด่านเนี้ยเนี่ยด่านแรก แล้วก็พอถึงด่านสองก็คือ มันเอ้ยทำไมสู้ได้วะ เอ่อ ออกได้ไหมอ่ะ คุณอยากออกเออ คือผมว่าผมสู้ได้แค่ด่านสอง แค่นั้นจนกว่าจะได้ตัวละครใหม่ ผมเล่นเล่นยากมากเลยอ่ะ ไม่มีทางลัดที่กูจะเกิด ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห ชิบหายแม่งโคตรยากเลยอ่ะ ทหารมันอยู่ไอมันอยู่ที่ไอตัวแรกที่เราสุ่มมาเนี่ยแหละแล้วดันสุ่มได้นูป่ะดิ จบเลยตั้งหนึ่งร้อยบาท เอาผมเล่นแบบปานกลางแล้วกันนะ เออเดี๋ยวลองเล่นแบบปานกลางดู แบบง่ายมันไม่ใช่แนวว่ะ ไป อยากรู้ว่าแบบปานกลางมันจะได้ตังค์กี่บาทแค่นั้นแหละ โอ้ได้สิบบาท โอ้โถได้สิบบาท ใช่เหรอทำไมได้ตังค์เท่าเดิมวะ จบแล้ว โอเค อืม ออกครับ ก็ ไปต่อไม่ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันอับจนถมถืดมากๆเลย รู้สึกได้เลย รู้สึกได้ถึงความ ขี้ไก่ของเราเองนะ โอ้แบบนี้มันเล่นยากมากเลยเว้ย โอเคไม่เป็นไร ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ชิโอ มา ผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆค่อยๆแบก พาทีมไปสู่ ความรุ่งโรจน์เอ้ยมันอัพทหารไม่ได้เหรอ ผมอยากอัพทหารได้ถ้าอัพทหารได้นี่โหดเลยนะเนี่ยไม่อัพทหารไม่ได้เว้ย ทำไงดีวะ ถ้าอัพทหารได้น่าจะโหดครับ มันอัพไม่ได้ อ๋อ ลุยต่อ ไส้ไหล โอ้โหทหาร มันไม่ไหว อือหือ เมื่อไหร่จะเติบโตวะเนี่ย ขาดห้าบาท ทำไงกับเงินห้าบาทดีวะ ขาดห้าบาทไหม อืม ห้า ห้าบาท อีกรอบแล้วกัน แบบชนะได้ปุ๊บต้องออกเลยอ่ะ โอเคครับ ทีมงานนูบ ทีมงานอะไรทีมงานนูบ นูบ หนึ่งสองสาม The Noob let's go เอา อ่าออกเลยครับนี่ได้สิบบาท ปะโถ โม เล่นเอาเงินรอบละสิบบาท อย่าบอกก็เปิดได้นูบอีกเนี่ยรั่วเลยนะ ไป เฮ้ยนักเวทนักเวท อือหืออือหือนูบอีกแล้ว อือหือเอี้ย ตายแบบนี้ตาย มากับ โคตรดวงอ่ะมากับโคตรดวง เฮ้ยเอ้าไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย เอ้าทำไมได้ทำไมได้ตัวนี้มาได้ได้มาจากไหนวะ เฮ้ย เอ้า สุ่มได้เหรอ ไม่รู้อ่ะ เทพแล้วอย่างงี้อ่าสีม่วงซะด้วย damage เท่าไหร่ damage สิบแปดสามสิบ ดี พี เอส อ่าเป็น แบบระยะใกล้หรือระยะไกลวะ ขอเช็คก่อน ระยะใกล้หรือไกล ไหนดูขอดู ฆาตกร damage ระยะหก ระยะมันแนวหน้าเลยนี่หว่า อ่าอ่าจัดไปจัดไป เออมีแบบ assassin เอ้ยมี assassin นี่ดีนะ มันจะได้ล้วงหลังให้เราแบบว่า ไปล้วงไอ้ตัวแบบ ตัวธนูอย่างเงี้ย ดีเลย โอ้ยอย่างงี้เฟี้ยว perfect ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนแต่ แต่ก็ถือว่า โอเคนะถือว่าดีกว่าไปเล่นตัว noob เรื่อยๆอ่ะไม่ไหวอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห โอ้โหแพ้ มามาได้แค่นี้ สรุปคือมาได้แค่นี้